เดี๋ยวเบิ้ลเบิ้ลให้หน่อยครับพี่
หมดเลยนะ
สวัสดีครับผมปูน JRP Racing นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ พามาอยู่ที่ร้านเบิร์ดการยางเหมือนเดิมนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมพามาดูเชฟตาสองชั้นนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวนี่นะครับคันข้างหลังผมเดี๋ยวผมพาไปคุยกับเจ้าของเขากันเนาะว่ารายละเอียดรถคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของเขากันดีกว่าครับผมไปกันครับนี่นะครับสำหรับเจ้าเชฟตาสองชั้นที่ผมจะพามาดูวันนี้นะครับผมเดี๋ยว รายละเอียดเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของเขากันเนาะ ครับพี่สวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผมสำหรับรถคันนี้นี่เป็นรถปีไหนครับเนี่ยพี่
ปีศูนย์ห้าครับ
ปีศูนย์ห้าเป็นเชฟตาสองชั้นใช่ไหมพี่
ครับผม
อืมครับผม
เขามาเร็ว
อ๋อตัวนี้นี่คือเป็นเครื่อง common rail ตัวแรกใช่ไหมพี่ของเชฟเนาะพี่เนาะ
เขามาเร็วตัวแรกครับ ครับ ครับ
อ๋อครับผมก็นี่นะครับเชฟตาสองชั้นนะเพื่อนๆคนไหนขับอยู่นะครับผมก็ดูไว้เป็นแนวทางได้นะเพื่อนๆครับผมพี่สำหรับข้างหน้านี่พี่ได้ทำอะไรไปบ้างครับนี่ครับเนี่ยตัวนี้
ภายนอกก็เดิมๆทั้งหมดนะครับ
เดิมๆทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่
ครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมพี่
ให้มันเป็นทรงของมัน
ก็คือแบบเน้นเดิมๆใช่ไหมพี่
เน้นเดิมๆของมัน
คลีนๆเลยเนาะ
ใช่ จะมีก็แค่มีกระจกที่เปลี่ยนเป็น
อ๋อ เป็นกระจก
กระจกสครับ
อ๋อกระจกสครับเนาะพี่เนาะแล้วก็ มีไม่มีอะไรใช่ไหมพี่ข้างหน้า
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างๆกันดีกว่าครับพี่
ครับผม
นี่นะครับผมก็เดิมๆนะพี่รถพี่เขาเน้นเดิมๆนะครับผมเจ้าของรถไม่อยากเข้ากล้องนะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ล้อนี่เป็นล้อของอะไรครับพี่ตัวนี้
อ่า เป็น เขาเรียกกัน อี แบน แปดจุดห้า
E-band ใช่ไหมแปดจุดห้า
สี่ล้อ
อ๋อคือรถพี่นี่ใส่ แปดจุดห้า สี่ล้อเลยเหรอพี่
ครับผม
โอ้นี่นะครับเพื่อนๆก็เป็น แปดจุดห้า สี่วงเลยก็คือไม่ล้นเลยเนาะพี่เนาะ
ไม่ล้นครับ
โอ้ครับผมอันนี้นี่ได้ลองอะแดปเตอร์ไหมพี่
ใส่อะแดปเตอร์แปลงหกออกห้า
อ๋อหกออกห้าใช่ไหมพี่ก็คือทั้งหน้าทั้งหลังเลยใช่ไหมพี่
หนาหนึ่งนิ้วใช่
นี่นะครับผมก็ ใส่รถพี่เขาก็ใส่อะแดปเตอร์นี่นะเพื่อนๆก็คืออันนี้เป็นอะแดปเตอร์เหล็กไหมพี่ไอตัวนี้
อะแดปเตอร์เหล็กครับ
อะแดปเตอร์เหล็กแล้วก็มีน็อตไทเทเนาะพี่เนาะ
ครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นงาน เลเซอร์แดงด้วยใช่ไหมพี่อ๋อครับผม
ใช่ครับ
แล้วยางนี่มันเป็นขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
ยางจะเป็นสองหนึ่งห้าห้าสิบสิบแปดทั้งสี่เส้นครับ
อืม อ๋อทั้งสี่เส้นหน้าหลังเลยใช่ไหมพี่โอ้ก็คือเท่ากันเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นี่นะครับผมแล้วสำหรับ การโหลดนี่พี่โหลดยังไงครับนี่ตัวเนี้ย
โหลดก็หลังดัดแหนบ
อ๋อหลังดัดแหนบด้วยใช่ไหมพี่
หลังดัดแหนบใส่กล่อง
ใส่กล่องโหลดอ๋อใส่กล่องโหลดกี่นิ้วครับพี่ตัวนี้
ครับผม ดัดสองนิ้ว
ดัดดัดสองนิ้วใช่ไหมพี่
ดัดสองนิ้วใส่กล่องสองนิ้ว
ใส่กล่องสองนิ้วเนาะพี่เนาะ
ครับ
นี่นะครับผมก็ไม่ล้นเลยนะเพื่อนๆแล้วข้างหน้านี่พี่โหลดยังไงครับเนี่ย
ข้างหน้าใช้โช้คเดิม
ใช้โช้คเดิมใช่ไหมพี่
ตัดสปริง
ตัดสปริงเนาะ
แล้วก็ แล้วก็ขยับแป้นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อ๋อขยับแป้นขึ้นมาหน่อยนะพี่เนาะ
ใช่
อันนี้มันหน้ามันจะสูงกว่าหน่อยนึงพี่
เชิดหน่อยๆใช่ครับ
อ๋อก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูฟิก
เราสามารถใช้โช้คเดิม ไปอัดใหม่ได้ให้ให้ความนุ่ม
ก็ อ๋ออ่านใหม่ได้ให้มันให้มันนืดก่อน
ให้ความหนึบเท่ากับโช้คแต่งซิ่งทั่วไปได้เลย
อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู fitment รถพี่เขาไกลๆนะเพื่อนๆว่าประมาณไหนนะครับผม นี่นะเพื่อนๆรถ fitment รถพี่เขาก็จะประมาณนี้นะครับผมหน้าก็จะเชิดนิดนึงเนาะพี่เนาะ
ครับ
อืมครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีกระจกคาร์บที่พี่บอกเนาะ
ครับ
อืมนี่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกระจกคาร์บนะครับผม นี่นะเพื่อนๆกระจกคาร์บแล้วก็อันนี้เป็นแป้นเดิมหรือแป้นแต่งครับเนี่ยพี่ไอตัวนี้
คือเราสั่งของมา
ก็คือมายกชุดเลยไหมพี่
เขามายกชุดให้แบบนี้เลย
โอ้คู่นึงนี่เท่าไหร่ครับเนี่ยพี่อันนี้
คู่นี้มันตก เราเราเน้นใช้งานธรรมดาทั่วไปครับสองพันกว่าบาท
อ๋องานทั่วไปใช่ไหมพี่อ๋อครับผมพี่ผมลืมถามราคาล้อพี่ล้อล้อทั้งรวมยางนี่เท่าไหร่ครับเนี่ยพี่ชุดนี้
ใช่ เฉพาะยางอย่างเดียวมันถ้าเราเบิกใหม่เลย เส้นหนึ่งมันอยู่ประมาณสามพันกว่าบาทถึงสี่พันบาท
อ๋อเส้นหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ต่อเส้น
โอ้แล้ว แล้วแม็กนี่เท่าไหร่ครับพี่
แม็กชุดหนึ่งก็หมื่นกลางๆครับ
หมื่นกลางๆนะพี่เนาะ
ครับผม
อ๋อก็ราคาก็ไม่แพงมากเนาะพี่เนาะ
ใช่
อ๋อนี่ก็คือ
แต่ถ้างานถูกๆเราก็มี
งานถูกๆก็มีใช่ไหมพี่
ไม่ถึงหมื่นก็มีครับ
อ๋อไม่ถึงหมื่นก็มีใช่ไหมพี่ก็ก็
ใช่ยางยางธรรมดาเราก็มี
ยางธรรมดาก็มีเนาะพี่เนาะ
เส้นละพันกว่าบาทก็มี
มีเหมือนกันใช่ไหมพี่แพงๆก็มีใช่ไหมพี่
ใช่ครับมี มีทุก
ก็คืออยากได้ยังไงจัดให้ได้
มีทุกอย่างลูกค้าอยากได้แบบไหนเราจัดให้ได้
อ๋อคือทำตามงบใช่ไหมพี่อ๋อก็จะประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆใครสนใจก็เข้ามาที่ร้านเบิร์ดการยางได้นะเพื่อนๆก็คือจัดส่งอะไรนี่ก็คือร้านพี่เบิร์ดการยางเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ทำเองครับทำเอง
อ๋อทำเองหมดเลยเนาะพี่เนาะเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังหน่อยครับพี่ เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะครับผม สำหรับข้างหลังนี้ได้ทำอะไรไหมพี่ตัวนี้
ข้างหลังก็มีแค่
ค้ำหลังเนาะพี่เนาะ
ใส่ค้ำหลัง
แล้วก็มี
ค้ำหลบป้ายแค่นั้นเอง
อ๋อค้ำหลบป้ายนะพี่เนาะ
ครับ
ตัวนี้นี่เท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
ตัวนี้ผมก็สั่งมาใส่ครับ
อ๋อสั่งมาใส่เหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่สั่งมาใส่เหมือนกัน
อืมครับผมประมาณเท่าไหร่พี่ไอตัวเนี้ย
ผมสั่งมามันอยู่ สองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาท
แต่มันเป็นไทเท
อ๋อเป็นไทเทเนาะพี่เนาะอันนี้ไดงานไดใช่ไหมพี่
ใช่ ไดงานไดครับไม่ใช่งานฟิล์ม
อ๋องานไดนะเพื่อนๆครับผมแล้วก็
จะมีกรอบป้ายธรรมดาทั่วไปครับ แล้วก็โช้คหลัง
อ๋อแล้วก็โชคหลังนะครับ
โช้คหลังก็เป็นของ Attack Cross
อ๋อครับผมเดี๋ยว ผมขอดูภายในหน่อยครับพี่
ครับ
นี่นะภายในของพี่เขาก็โอ้เรียบๆนะเพื่อนๆแบบสะอาดมากนะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วก็มีเบาะนะครับผมแล้วก็มีดิฟฟี่นะครับผมแล้วก็หัวเกียร์แล้วก็มีพวงมาลัยเนาะ แล้วก็เห็นมีวัดบูธตัวนึงนะครับผมเดี๋ยวไปคุยรายละเอียดกับพี่เขากันครับผม ครับผมพี่สำหรับ ข้างในนี่ มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีดิฟฟี่
มีดิฟฟี่เนาะพี่เนาะ
พวงมาลัยคอพับ
พวงมาลัยของอ๋ออันนี้คือพับได้เลยใช่ไหมพี่
ครับผมเป็นคอพับ
อันนี้อันนี้พับขึ้นได้เลยนะครับผมอ๋อก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีวัดบูธเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมพี่บูธตัวนี้นี่ใช้อยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
บูธตอนนี้อยู่สี่สิบครับ
สี่สิบใช่ไหมพี่อืมครับผม นี่นะครับแล้วก็มีเบาะเนาะ เบาะเบาะนี่เป็นเบาะของอะไรครับเนี่ยพี่
เบาะบายงานทั่วไปครับ
เบาะบายงานทั่วไปใช่ไหมพี่เบาะนี่คู่นึงนี่เท่าไหร่นะพี่
ครับ ถ้าซื้อใหม่ก็น่าอยู่ประมาณเจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดพันกว่าบาทรวมรางไหมพี่ราคานี้
อ่า ไม่รวมนะ
นี่นะครับผม ไม่รวมใช่ไหมพี่ก็คือมาแปลงรางใส่ใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่
อ๋อก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูฟิล์มอันนี้ฟิล์มเป็นฟิล์มเขียวใสใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
โอ้นี่นะครับก็คือแบบมองใกล้ๆคือแบบมันทะลุเห็นข้างในนะเพื่อนๆแต่อันนี้มันสะท้อนแสงออกมานะครับผม ก็สำหรับรถคันนี้นี่มีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่
ก็จะมี remap กล่องหลัก แล้วก็มีกล่องพ่วงช่วยด้วย
อ๋อมีกล่องพ่วงช่วยด้วยใช่ไหมพี่
ครับ โบสามพัน
โบสามพันนะพี่เนาะ
ครับ
แล้วก็ห้องเครื่องนี่คือ
หัวฉีด หัวฉีดระบบน้ำมันครับ ธรรมดาทั่วไป
อ๋อระบบน้ำมันก็
รถซิ่ง
อ๋อก็คือทั่วไปเนาะพี่เนาะแล้วก็
<laughs> ใช่
ไส้ในนี้พี่ได้ทำอะไรไหมพี่
ไส้ในก็เดิมๆครับ ไล่ข้างอย่างเดียว
เดิมๆ อ๋อไล่ข้างอย่างเดียวเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมสำหรับรถคันนี้นี่ในอนาคตนี่อยากทำอะไรเพิ่มเติมไหมพี่
ก็คงจะเก็บห้องเครื่องแล้วก็ เต็มระบบแหละ <laughs> ใช่
เต็มระบบเนาะพี่เนาะ อืมครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมขอฟังเสียงหนะครับผม
ได้ครับ
นี่ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงรถพี่เขากันนะ เดี๋ยวเบิ้ลเบิ้ลให้หน่อยครับพี่
บอกเลยนะ
ก็จะประมาณนี้นะครับผม รถพี่เขา ครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆ ก็ใครอยากดูรถรุ่นไหนนะครับผมก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามหามาให้ดูเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม